ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
จ้าสวัสดีจ้า
กลับมาพ้อกันอีกแล้วครับ สิพาเพิ่นไปหาหยังมื้อนี้
หาเห็ดหาเห็ดบด
บ่ เห็นแล้วมันบ่พอ
ครับเห็นแล้ว
ใส่อยู่ใส่พอ
เด้ลง
ไปซองซะก่อนก็ได้ ไปซองซะก่อน แล้วว่าขอนสิบินว่าซั่นแล้วว่า
เด้
ใส่เดี๋ยวนี้
เด้ เบิ่งดูมันบินไปกะคักได้หั่น
ซองมึงก่อน
คันลงไปเอาบ่ทันน่ะ ต้องลงไปคุ้มไว้ทันได้จังสิย่างจังสิย่าง
ว้าวครับ
สั่นบินไปได้แท้ได้หั่นน่ะ เด้
ว้าว
เห็นบ่พี่น้องเห็นบ่นั่นน่ะ เฮียดอกพอดีงามเลย
พอดีครับพอดีนี่
เต็มที่มันเต็มที่มันแล้วนี่
ไอเต็มที่ครับ
นี่เต็มที่แล้วนี่
ถ้ามื้ออื่นก็คืออันเป็นกระด้าง
มืออื่นแสดงว่าได้ซุป <laughs> มื้อนี้ยังแกงได้อยู่
มื้อนี้แกงได้ว้า
จะงาม
เห็นบ่
นี่
ต้องเห็นเปิดแฟนฟังนี่
เฮ็ดเด้กระตาเฮ็ดเด้
มา
เอาทางใดก่อนทางน้ำยาพ่นก่อนบ่
แมนอะไรก่อนนะ
จิบเอามอง
ว้าว
เห็ดบดพอดีงามเนาะ พอดีแกง
ได้เมนูแล้วครับเช้านี้
พอดีงาม
มาเดมือเขามาเก็บน้ำกันครับ
เด้อเก็บเห็ดนำกันเด้อ
เห็ดขอน
หมู่บ้านสิพอดีอันนั่นเนาะ
เป็นนมแมวแน่ปีนปากหมอแน่
อืม
ดอกน้อยก็สิเป็นนมแมวไปซั่นล่ะ ดอกใหญ่ก็สิปีนปากหมอ แต่ว่าหากสิบ่คักป้านมื้อนี้มื้อนี้ติดกันคักมื้อนี้
ขอนบินมือนี่
ขอนบิน
ครับนี่ เบิ่งทางน้ำยานะครับ
นี่ทางนี้ก็เลย โอ้ยเห็ด ตุดน้ำแน่เทิน
ตาไผตามันเลยมือนี่
มันบ่ได้เต็มตาผลบ่มองเดียวนี่
ห่วยเต็มแห่งดีตัวมันได้หลายสันดีตัว เนี่ยใส่ตาก่อนนะเนี่ย ลัดเอาอยู่เครื่องกลางได้เด้นี่
ทางขวบคุณครับเบิ่งทางขอบ
ก็อยากเก็บเนาะ
มันต้องขอบกันนี่
ทางขอบก็ยังคุณครับ
ครับ
เอาทางกลางก่อนมองให้หลายก่อน
โอ้ออกในดินผม เหี่ยมือเหรอ
เก็บน้ำก่อนนะ
เก็บแม่เก็บแม่เก็บช่วยกัน
ม่วนเด้อเก็บเห็ดนี่
ขันพ่อก็ขักสินกระมวลอยู่แล้ว
<laughs>
ทั้งคุณพ่อทั้งปลายบ่บัดนี้
เออมาไปมันก็ได้
มา ยับเบิ่งทั้งปลายครับ นี่
เก็บออกเครื่องเดียวนึงเก็บออกเครื่องขอนเด่น
เป็นฝนนะพี่แม่
จะเปิดเอาไข่ส้ม เริ่มด้วยบาท
ทั้งพี่กับงามกันครับ
งาม
มันใหญ่หมดแล้วเนาะ
พี่มองมันหน่อย งาหน่อยมันเล็กเกิดหน่อย
โอ้ งามๆคือกันครับ พี่ ได้แนวกินเช้าแล้วครับ ได้แล้วครับแนวกินเช้าเฮาวันนี้ครับ นี่ก็กลับมาบ้านแล้วครับเบิดโคกไม่เห็ดอยู่ขอนเดียวครับ แต่ผมก็สิได้มา รีวิวอุปกรณ์การถ่ายคลิปของช่องให้พี่น้องเบิ่งนำครับเพราะว่าหลายท่านเพิ่นก็ถามมาเนาะทั้งแบบ ทักมาทั้งข้อความทั้งหยังก็ ทั้งเทื่ออาจสิตอบบ่เบิดก็ขอโทษหลายๆเด้อครับ เพิ่นว่าใส่หยังคือกล้องชัดแท้เนาะลางคนเพิ่นก็ว่า เสียงไมค์คือเบาแท้อันนี้ อยากสอบถามอยู่เด้อครับว่า พี่น้องใส่ เบิ่งจากโทรศัพท์รุ่นหยังหรือว่าเบิ่งจากอุปกรณ์หยังเนาะครับที่ว่าเสียงเบาครับ ก็เพื่อสิได้มาปรับปรุงแหละครับเพราะว่าตอนนี้ก็ยังบ่ทันได้ไมค์ได้หยัง ก็ตอนนี้ก็มีแค่ โทรศัพท์เครื่องเดียวครับ ที่ใช้ถ่ายณอยู่ปัจจุบันเด้อครับ คลิปนี้ล่ะที่ใช้ถ่ายคลิปนี้อยู่แต่ส่วนคลิปนี้สิเป็นiPhone 12 ครับ ส่วนคลิปตอนนั้น ตอนเบิ่งเก็บเห็ดมื้อเช้าเนาะตอนเก็บเห็ดบดนะครับที่ผมสิใช้ไอ้ iPhone 12 Pro Max เครื่องนี้ครับ ถ่ายอยู่ในเครื่องนี้เลยครับแล้วก็มีขาตั้งกล้องตัวนึงเนาะครับ แล้วก็ตัดต่อครับตัดต่อก็อยู่ในเครื่องเดียวนี่แหละครับบัดนี้ตัดต่อก็อยู่ในแอปสิเป็นแอปKineMaster ครับนี่เข้าไปนี่ครับแอป KineMaster ตัวนี้ครับ อันนี้คือตัดต่อในนี้เลยครับ ก็ตามที่ผมรีวิวไป ประมาณ2 ปีที่แล้วเนาะ ส่วนอัพคลิปอัพจังใดครับอัพในเฟซครับ มีเคล็ดลับด้วยครับ อันนี้ผมสิบอกว่าอัพในเฟซให้มันได้ความชัดความละเอียดเนาะครับก็คือผมสิอัพในคอมครับอันนี้ผมก็ได้คอมมาอัพเป็น คอมพิวเตอร์เป็นโน้ตบุ๊กนะครับอันนี้เอิ้นโน้ตบุ๊กนะครับแล็ปท็อปนะครับ เอามาอัพนี่มันก็ชัดขึ้นมาอีกครับถ้าอัพในโทรศัพท์คือจังได้ก็ได้ 720p แน่นอนครับแต่ถ้าอัพใน โน้ตบุ๊กสิได้เพิ่มขึ้นมาอีกครับเป็น 1080p ครับอันนี้ก็ความละเอียดก็ชัดขึ้นมาอีก ส่วนตัวนี้ครับยุ่งคางนี่เด้อันนี้คือได้มาใหม่ครับ ได้มาใหม่ ก็ไปซื้อมาใหม่หมู่บ้านนี่ครับสดๆร้อนๆครับ <laughs> ยังใส่พันเป็นหรอกครับ สิมาอัปเดตให้เบิ่งอีกเทื่อนึงว่า คลิปที่ถ่ายจากกล้องตัวนี้สิเป็นจั่งใดเนาะครับ จั่งถ่าเบิ่งครับ อันนี้ก็สิเป็น GoPro 9ครับ GoPro 9ก็คือตัวใหม่อีกครับ เสริมใหม่อีกสอง เสริมทับอีกสองอุปกรณ์ครับ ส่วนมือถือสิยังใช้บ่ ผมว่าจั่งใดก็ต้องได้ใช้คือเก่าครับ ก็มันต้องมีบางช่วงเนาะครับ บางลางมื้อฝนตกฝนรินจั่งซี้ เอากล้องอันนี้ไปบ่ได้ อาจสิได้ใช้กล้องมือถือจั่งซี้เนาะครับ แล้วก็พี่น้องจั่งถ่าเบิ่งครับ สิมาอัปเดตให้เรื่อยๆ ก็คลิปนี้ถ่ายจาก iPhone 12 Pro Max เด้อครับ แล้วก็คลิปหลังๆครับ แม่นเบิดครับ คลิปเก็บเห็ดปีนี้ แล้วก็ส่วน GoPro ก็เคยใช้ครับ เคยใช้ตั้งแต่แรกๆครับ ตัวนี้ก็เพิ่งกลับมาใช้ครับ อันนี้ของตากล้องครับ ตากล้องลงทุนซื้อ GoPro ครับ อันนี้ ก็เลยสิได้ยืมใช้พร้อมครับ ได้ประโยชน์สองต่อครับ คุ้มค่า ส่วนอันไหนอีกล่ะ เรื่องหยังล่ะ เรื่องหยังล่ะครับ อุปกรณ์เนาะ อุปกรณ์ถ่ายคลิปบ่หลายเลยครับ อุปกรณ์เฮ็ดคลิป อันนี้ก็มาบอกไว้เพื่อพี่น้องท่านใดอยากสนใจอยากเฮ็ดคลิปเนาะครับ เริ่มแรกๆครับ แรกๆอยากถ่ายคลิปเด้จั่งซี้นะ ควรสิเฮ็ดเริ่มต้นจั่งใดดีครับ ควรสิเริ่มต้นจั่งใด อยากถ่ายคลิป อยากเฮ็ดคลิปจั่งซี้ไหมครับ ก็ผมแนะนำได้ครับ ก็ไอ้โทรศัพท์เครื่องเดียวก็เฮ็ดได้ครับ บ่ว่าสิเป็น Android ก็เฮ็ดได้ครับ หรือว่าสิเป็นอัน iOS คือจั่งซี้ก็ได้ iPhone 12 หรือว่า iPhone แบบ 11 iPhone 10 ก็ได้คือกันครับ ผมก็ใช้มาเรื่อยๆ แต่กี้ผมก็ใช้ตัวนั้นล่ะครับ